เห็นไหม เริ่มแรกบักศักดิ์ออกมาเป็นหนี้บ้านของพระเยซูเซนต์แมรี่ หัวหน้าครับ คุยโทรศัพท์ได้เลย บ่ได้คุยแฮงเลย ผมสิย้ายไปอยู่สกลนครนะครับเด้อ แต่บ้านเลขที่ 34 หมู่ 7 บ้านจำปานะครับเด้อ จะย้ายไปอยู่กับใคร สันถาม ไปอยู่กับภรรยาครับ เออ เดี๋ยวจะตามไปหรอก แล้วบอก เข้าใจไหม นี่คือหนี้ล็อตแรกที่กูออกมา เข้าใจไหม ส่งเดือนละ 500 ส่งเหล้าเดือนละ 500 บ้าน เห็นไหม ให้เมียส่งให้ ผมไม่มีเงินครับ มีแต่ภรรยาใช้ให้ครับ รับใช้หนี้ให้ เข้าใจไหม เมียทำงานที่ไหน เราถาม ราชภัฏสกลนครครับ ครับ ครับ เออ เราก็นั่งนะ เราก็ยังนำมา นี่ สอนอยู่เซนต์แมรี่ เออ อุ้ย ตบปลาย สอนอยู่นี่ เซนต์โยเซฟนี่ เข้าใจไหม สุยามั่ว เข้าใจไหม เคลียร์ที่ละปอนตัว เว้ย